ไปจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มกว่าๆแต่เวลา ออกไป เฉาะมันกัน นี่จ้ะ อุปกรณ์เขาก็มีหน้าไฟนี่แหละ เขาก็จะย่างไปปูน เห็นแสงไฟแมบๆนี่แล้วจ้ะพี่น้อง กะ หน้าไฟคนละอันแบบนี้แล้วจ้ะ เฉาะกันยามคืนเลย ต้องแบบนี้ล่ะ เพราะว่ายังเว้นมันห่อน นี่จ้ะไปคนละแถวเฮา จ้า สวัสดีจ้า มื้อนี้บ้านไร่รักดินนะจ้ะ พาพี่น้องมาขุดมันนะจ้ะ หาโมงแลงลงงานนะจ้ะ แต่ว่าเดี๋ยวจะให้เบิ่งอหย่างนี้ นี่ หาโมงแลง เบิ่งอุณหภูมิตอนหาโมงแลงนะจ้ะ สามสิบแปดองศา นี่ตอนสิบเจ็ดนาฬิกา แล้วก็ไปเบิ่งในโทรศัพท์บ่ นี่ในโทรศัพท์กะ นี่เด้อจ้ะ เข้าไปในแอป พยากรณ์อากาศแล้วก็ เบิ่งคือตอนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสิบสามนาที เบิ่งอุณหภูมิจ้ะ สามสิบแปดองศา นี่จะบันทึกไว้ สองตำบล ตำบลระบำกับสามสิบแปดองศา อันนี้ก็ ซับเจาะหัวมันไว้นี่ก็คือ เฮ็ดตอนยามมื้อคืนนะจ๊ะ ทีหลังเราก็จะเอามันขึ้นรถไปเรื่อยๆ ให้พี่น้องได้เบิ่งว่า นี่ล่ะ จากหาโมงแลงไปนี่ สิได้งานหลายปานใดเด้อจ้ะ นี่เด้อจ้ะ วิธีเอามันขึ้นรถเฮากะ มันที่เฮาเฉาะไว้ ออกจากเหงามันนี่กองไว้จั่งซี้เฮาก็ใส่เข่ง เก็บให้มันเต็มเข่ง นี่เด้อจ้ะเฮาเอาใส่เต็มเข่งแล้วเฮาก็สิแบกใส่บ่าไปจั่งซี้ ก็ค่อยแบกมาทีละเข่ง เอามาเทใส่รถแบบนี้ นี่ จ้าตอนนี้ก็หกโมงพอดีแล้วจ้ะ เขาก็เฮ็ดงานได้ประมาณสี่สิบนาที ตอนนี้มันก็ได้เก็บเต็มแล้วได้เครื่องรถแล้วจ้ะ โอ้โหเอายกเองเลยบ่ <laughs> จ้ะ เดี๋ยวกะคนอีกสักแป๊บนึงก็จะเสร็จได้จ้ะ ไปคนกันต่อให้เสร็จรถเที่ยว พอเสร็จรถคันนี้เขาก็จะไปกินข้าวก่อน กะจังมาลงงานอีกเที่ยนึง ก็บ่รู้ว่าจะเป็นเวลาจักโมงเลยจ้ะสิเสร็จเที่ยวนี้ ไปคาดว่ากะสิใช้เวลาบ่โดน ไปจ้ะไปต่อกันเลย นี่เบิ่งหัวมันจ้ะ หัวมันก็มีน้อยมีใหญ่แน่ปนกันเลยจ้ะ มันนี่เป็นพันธุ์สัตว์ดำกับ มีอันนี้มีแขกดำบ่ บ่อันนี้จะสัตว์ดำเนาะ ก็จะมีสัตว์ดำเลยจ้ะ ฉันว่าจะมีแขกดำอยู่นะเนาะ อาจจะมีแขกดำปนแน่กับว่าหลายแล้วจ้ะเบิ่งลักษณะหัวแล้ว นี่นะจ้ะหัวมัน
นี่ไหม
นี่ หัวใหญ่ๆเลยจ้ะ ก็มีหัวใหญ่หัวน้อยปนกันหัวใหญ่ก็หลาย จ้าตอนนี้เขาก็ขึ้นมันเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า วันนี้ก็เสียวมัน ไปขายที่ร้านมันด้วยจ้ะ แกมันไปขายร้านมันก็ประมาณ จากนี้ไปร้านมันก็ประมาณ ครึ่งกิโลเลยจ้ะ บ่ไกลเลยจ้ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหกโมง หกโมงสี่สิบนาที ไปตอนนี้เขาก็จะไป หาข้าวหาน้ำกินเนาะ เสร็จแล้วกินข้าวเสร็จแล้วเขาก็จะ มาเฉาะมันต่อ แล้วก็จะมาเบิ่งว่าเขาสิเฉาะได้ฮอดจักทุ่มเลยจ้ะมื้อนี้ รันยาวไปเลยหลังจากกินข้าวแล้วไปไปนี่ไปเตียงนาไปหากินข้าวกันจ้ะ เอารถจักรยานมาเร็ว
มาขี่เอา
ไปจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา สองทุ่มกว่าๆแต่เวลา ออกไป เฉาะมันกัน นี่จ้ะ อุปกรณ์เขาก็มีหน้าไฟนี่แหละ เขาก็จะย่างไปปูน เห็นแสงไฟแมบๆพ่อน้องดินไปก่อนแล้ว นี่จ้ะเบิ้งผุนอีเกิ้งแดงๆนั่นนั่น อีเกิ้งเด้อจ้ะ พระจันทร์กำลังขึ้น จ้ะ นี่อุปกรณ์เฮา มีมีดอันนึง เด้อจ้ะ แล้วก็นี่ มีมีดแล้วก็มีนี่ แก้วน้ำ พกแก้วน้ำก็ละอันเลยจ้ะ ไปจ้าผ้าหันหลังเบิ่งจักหน่อยนี่เป็น เถียงนาเฮา เถียงนาก็มีไฟอยู่ด้วยจ้ะ เป็นไฟจากโซลาร์เซลล์ ไปเฮาก็จะย่างไปแปลงมันเฮาจ้ะ ไปจ้าคอย่างไปได้จ้ะ นี่แล้วจ้ะพี่น้อง กะ หน้าไฟก็ละอันแบบนี้แล้วจ้ะ เชาะกันยามคืนเลย ต้องแบบนี้ล่ะเพราะว่ายังเว้นมันห่อน นี่จ้ะไปคนละแถวเฮา นี่พ่อน้องดีทางแถวนี้ นี่เฮาไปแถวพุ่นจ้ะ ลมกำลังพัดเย็นเลยจ้ะ นี่ นี่ เห็นบ่มีหน้าไฟคนละอันกะ เห็นหุงแล้วไป ไปเฉาะมันกันเฮา จ้าก็ ฟันเสร็จเรียบร้อยแล้วเด้อจ้ากองหนึ่ง นี่จ้ะ ไปเฮาก็ไปกองอื่นต่อๆไปเลยแล้วจ้ะ พูดเลยจ้ะ อีกหลายกองเลยจ้ะ ไปกันคนละแถว พูน ไปต่อยาวๆเลยจ้ะคืนนี้
มาละน้ำเริ่มเน่าแล้ว
จ้ะนี่เป็นกองสุดท้ายแล้วแล้วจ้ะ กองสุดท้ายเสร็จพอดีตรงนี้ล่ะ นี่จ้ะกองสุดท้ายก็จะโดนลุ้มแบบนี้ล่ะ
ก็ในถุยมา ไถรถเหมือนกัน
จ้านี่ก็เป็น กองสุดท้ายของมื้อนี้แล้ว ของคืนนี้แล้วจ้ะ ใช้เวลาไป สองชั่วโมงกว่าๆบ่ถึงสามชั่วโมงดีเลยจ้ะสองชั่วโมงกว่าๆ เสร็จเรียบร้อยในการเฉาะ กะปืนกะ ทำการขุดนี่จ้ะ ร่องพวกนี้ ก็จะเอารถมาขุดร่องพวกนี้นะจ๊ะ สำหรับคืนนี้สี่ทุ่มกว่าๆจ้ะจบ ปิดจบคืนนี้เดี๋ยวไปต่อ
ไม่เสียแม่มาพร้อมแนะนำ
พรุ่งนี้จ้ะ จ้านี่ก็เป็นผลงานของเมื่อคืนเลยจ้ะ นี่จ้ะเดี๋ยว ช่อหัวไว้เป็นจ้ะยาวลงไป ก็ละสุดหมองรถอีแต๊กไปก็ละจ้ะ ทั้งหมดสี่แถว ก็ล็อกข้างๆนี่ นั่นจ้ะแถวหนึ่งนี่แถวหนึ่ง นั่นแถวหนึ่งจ้ะ นี่ก็อีกแถวหนึ่ง นี่จ้ะทั้งหมดสี่แถว นี่จ้ะวันนี้ก็จะเอาขึ้นรถ เก็บใส่เข่งแล้วก็แบกขึ้นรถไปขายคือเก่าเด้อจ้ะ จ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เด้อจ้ะสำหรับผู้ใดก็ เฮ็ดมันแล้วมันเป็นช่วงหน้าร้อนก็ พากันมาเฮ็ดยามมื้อคืนกันได้เด้อจ้ะ นี่แหละจ้ะพามาเฮ็ดมันยามมื้อคืน จ้ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้จ้า ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ บ้านไร่รักดินเนี่ยเด้อจ้าจ้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนจ้าสวัสดีจ้า